วันนี้คือวันทำขนมผักกาด แม่นันถือโอกาสถ่ายให้ดูว่า เอ่อ ขนมผักกาดเนี่ย นวดยังไง แล้วทำไมไม่ต้องใส่น้ำขณะนวด ทำไมไม่ต้องขยำเกลือขณะนวดนะคะ วันนี้ลูกชายกลับจากที่ทำงานพอดีพอดีเลยได้มาช่วยมามีนะคะ แล้วก็จะให้ดูลักษณะของเส้นภูมิจับเส้นขึ้นมาหน่อย เห็นไหมคะ เส้นเขาจะเป็นเส้นใหญ่ๆสวยเลยนะคะ จะไม่เป็นเส้นเล็กๆเหมือนเมื่อก่อน <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องขูดของแม่นันเสีย ก็เลยต้องใช้มือขูดนะคะ เป็นอย่างเงี้ยมาเป็นหลายเดือนแล้วค่ะ แล้วก็อะไหล่เขาอุตส่าห์นำมาส่งเปลี่ยนให้ก็เข้ากันไม่ได้นะคะ ต้องรอของใหม่อย่างเดียว เดี๋ยวแม่นันจะหาซื้อ ซึ่งหาซื้อยากด้วยยี่ห้อนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ภูมิจะมานวดให้ดูว่านวดยังไงถึงเข้าเนื้อกัน โอเค พี่ภูมิเริ่มได้เลยค่ะ นะคะ พี่ภูมิเขาจะค่อยๆนวด ค่อยๆนวด แล้วก็ตลบเอาแป้งที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ เคล้าขึ้นมานะคะ เห็นแม่นันใส่ถั่วไหมคะ แล้วก็ใส่ตัวผักลงไปด้วย ที่แม่นันใส่ถั่วต้มลงไปเนี่ย เพื่อไปขัด ขัดกับตัวหัวไช้เท้า จะได้นวดง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีส่วนผสมของแป้งนะคะ เห็นเยอะๆอย่างนี้นะ พอนวดเสร็จเนี่ย จะเหลือนิดเดียวเอง จริงๆไช้เท้าเป็นอะไรที่เปลืองมาก สิบกิโลสดๆ ปอกเปลือกตัดหัว จะเหลือเพียงหกกิโล ได้เนื้อหกกิโลนะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ แล้วพี่ภูมิเขาจะนวด แล้วเดี๋ยวแม่นันจะพากลับมาให้ดูว่า หลังจากนวดไปสักพักแล้วเนี่ย กลายเป็นเนื้อเนียนกับตัวแป้งได้อย่างไร โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องขยำเกลือใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามีเคล็ดลับค่ะ อันนี้เป็น เป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะ ใครที่สนใจต้องการจะเรียนรู้ แม่นันมีคอร์สออนไลน์สอนทุกขั้นตอนละเอียดยิบเลยค่ะ นะคะ มาเรียนรู้กัน โชคดีจริงๆเลย ได้ลูกชาย น่ารัก มาช่วยมามีนวด ดูนะคะ หัวไช้เท้าเริ่ม <laughs> เริ่มเหลือน้อยลงแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็เขาเริ่มคายตัวน้ำออกมา ทำให้นวดง่ายขึ้น ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้ากับแป้งแล้ว แป้งเราใช้ส่วนผสมของแป้งเพียงเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ใช้น้อยมากๆ คือไม่ใช้ไม่ได้ เขาจะไม่กอดกัน เขาจะไม่ ไม่ เวลานวดแล้วเขาจะไม่ ไม่ ไม่กอด ไม่เข้าเนื้อกันนะคะ เห็นไหมคะ เริ่ม เริ่ม น้ำเริ่มคายออกมา ตัวหัวไช้เท้าเริ่มหดลงนะคะ ช่วงหลังๆเนี่ย คนที่ซื้อขนมผักกาดแม่นันไปเนี่ย จะเห็นว่าเป็นเส้นสวย เวลาทานแล้วได้อรรถรส นะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แม่นันใช้เครื่อง ตัวเนื้อเขาจะเนียนไปเลยนะคะ เพราะว่าเส้นเขาสั้นและเส้นเล็ก แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเพิ่มแป้งหรืออะไร สัดส่วนเครื่องปรุงทุกอย่างเท่าเดิมค่ะ เอาเห็นไหมเริ่มเข้าเนื้อค่ะ พี่ พี่ภูมิเขาจะคล่อง เขาจะคล่องในการนวด เอ่อ ขนมผักกาดให้มามีมาก ให้แม่นันนวดเองตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ บอกตรงไม่ไหวแล้วนะคะ เห็นไหม เนื้อเขาเริ่มเนียน แล้วเขาก็จะ เอ่อ ขยี้ขยี้ไปด้วย นวดนวดไปด้วยฝ่ามือเขาก็จะแบบนวดขยำขยำไปด้วย สัก เนี่ยค่ะ พลิกไปนวดไปจนกระทั่งเขาเข้าเนื้อกัน เห็นไหมคะ แป๊บเดียวผู้ชายแป๊บเดียว แม่นันไม่ไหว ยังเหลืออีกนะคะ ไม่ใช่มีแค่กระมังนี้กระมังเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าจะถ่ายให้ดูไวๆ ถ้าใส่เต็มทั้งหมดเนี่ยค่ะ นานค่ะ เพราะมันหลายเซต เริ่มเข้าเนื้อแล้วนะพี่หุ่มเนาะ เข้าไหม
อืม
อืม เห็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเวลานึ่งขึ้นมาเนี่ยจะนุ่มมากเลย เพราะว่าแม่นันมีเคล็ดลับพิเศษในการเติมน้ำซุปลงไปด้วย น้ำซุปของแม่นันก็คือน้ำซุปผัก หรือน้ำซุปกระดูกหมูเลยนะคะ อืม มือหนึ่งของมามีเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด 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 อืม ค่ะ ต้องนวดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วสัดส่วนเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้าไปในเนื้อ แล้วน้ำ น้ำหัวไช้เท้าที่ออกมา ที่คายออกมาในกะละมังนี่คือน้ำหวานนะคะ ไม่ใช่น้ำเปรี้ยวนะคะ น้ำเปรี้ยวเราทิ้งไปแล้วตอนพักน้ำ โอ้โห สุดยอด สุดยอดพี่ภูมิ เข้าแล้วบอกมามีด้วยนะ คือเขาจะรู้เพราะว่าตัวมือเขาจะสัมผัสตรงก้นกระมัง เพราะว่าอาจจะมีแป้งค้างอยู่ เขาจะต้องแบบทุกอย่างจะต้องแบบนวดนวดนวดจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน อืม เห็นไหมคะ เขาจะขยี้ขยี้ เพราะว่าบางครั้งตัวแป้งเนี่ยจะเกาะตรงหัวไชเท้าด้วยค่ะ โอ้ น่ารักมาก ชื่นใจจริงๆเลย มันมีโชคดี มันมีโชคดี
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
อืม
โอ้โห โอเค ขอบคุณมากครับ <laughs> โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยว